วิธีการบินในห้องซ้อม โดยเริ่มต้นก็ต้องมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ชีต1ก่อนครับ ถึงจะใช้งานบินได้ ให้เปิดคอนโซลพิมพ์คำว่า sv_sheet 1แล้วก็คำสั่งในการบินก็คือ no clip ใส่อีกทีนึงเพื่อหยุดบิน โดยที่ในการตั้งปุ่มก็คือ ให้เปิดคอนโซลครับพิมพ์คำว่า by เว้นวรรคชื่อปุ่มที่ต้องการ อย่างเช่นปุ่ม J เว้นวรรค no clip enter เมื่อเรากด J ก็จะเป็นการใช้งานคำสั่ง no clip ครับถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ